ทำไม แมลงสาบถึงมีชีวิตอยู่ได้ในทุกยุคสมัย หน้าตาดั้งเดิมของแมลงสาบเป็นอย่างไร ภาพ แมลงสาบ แมลงสาบสัตว์ล้านปีทำไมถึงมีชีวิตอยู่ได้ในทุกยุคสมัย หน้าตาดั้งเดิมเป็นอย่างไร แมลงสาบ เป็นสัตว์ที่อยู่มาในทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่ไดโนเสาร์ยังมีชีวิตจนปัจจุบันที่มนุษย์ครองโลก แม้ว่าจะมีสัตว์หรือพืชหลายชนิดสูญสลายหายตามกาลเวลา เนื่องจากปรับตัวไม่ได้แต่ไม่ใช่กับ แมลงสาบ ที่มันสามารถพลิกแพลงตัวเองให้เหมาะกับแต่ละสถานการณ์ เพื่อให้เผ่าพันธุ์ของมันมีชีวิตรอดในแต่ละช่วง ภาพ แมลงสาบ แมลงสาบ ใช้วิธีการใดบ้างถึงทำให้ตนเองมีชีวิตรอดมาจนถึงปัจจุบัน แมลงสาบเป็นสัตว์ที่มีสีน้ำตาลคุ้นตา มันอยู่ในวงแบลทิเดมีรูปทรงไข่พร้อมด้วยหนวดยาวเฟิ้มกระดิกบ้างบางครั้งขาของมันมีหนามประดับอยู่บางตัวมีปีกที่เอาไว้บินใส่คนที่เข้ามาใกล้หรือทำร้าย ทว่าบางตัวก็ไม่มีรวมถึงมีกลิ่นเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครอีกด้วย ในอดีตแมลงสาบเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์ สัตว์นานาชนิดและพืชมากมายทว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อุกกาบาตยักษ์พุ่งชนโลกจนเกิดหลุมขนาดใหญ่ที่ชื่อว่า ชิกซูลุก ชิซีเอกลับ สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็กลับตายลงไป เนื่องจากความเปลี่ยนแปลงของโลกที่ฉับพลัน ทั้งเกิดฝุ่นฟุ้งกระจายจนท้องฟ้ามืดลง ดวงอาทิตย์ก็ไม่ทอแสงดั้งเดิมจึงทำให้อุณหภูมิและสภาพอากาศหนาวเย็นขึ้นตามลำดับ ส่งผลกระทบต่อสัตว์และพืชที่ดำรงอยู่โดยการพึ่งพาดวงอาทิตย์ ทว่าไม่ใช่กับ แมลงสาบ ที่มันปรับตัวได้อย่างรวดเร็วด้วยลักษณะกายภาพที่เล็กจึงทำให้มันสามารถซอกซอนไปตามพื้นที่แคบๆหรือรอยแยกของดินที่ปกป้องมันจากอากาศหนาวเหน็บสุดขั้วและจากความร้อนสูงได้ พวกมันสามารถเอาชีวิตรอดอยู่บนบกได้แทบทุกที่ทั่วโลก ไม่ว่าจะพื้นที่ที่หนาวที่สุดหรือเขตร้อนชื้น แมลงสาบสามารถออกไข่ได้ถึง ห้าสิบ ฟอง ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ทำให้มีการคาดการณ์ว่าบนโลกนี้มีแมลงสาบมากกว่า สี่พัน สายพันธุ์โดยการสืบพันธุ์ของมันเรียกได้ว่าคิดมาอีกแล้ว เพราะไข่ของแมลงสาบมีสิ่งที่คล้ายเปลือกห่อหุ้มอยู่ภายนอก จึงเป็นเสมือนเกราะกำบังเพื่อให้แมลงสาบออกลูกออกหลานมาให้ได้เยอะที่สุด พวกมันไม่เหมือนแมลงชนิดอื่นๆที่กินพืชเป็นอาหารประทังชีวิต แต่พวกมันชื่นชอบการกินซากพืชซากสัตว์แม้แต่กระดาษล้างเสื้อผ้าหรืออุจจาระก็เป็นอาหารสุดโอชะของพวกมันเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ได้ อีกทั้งยังสามารถอยู่ร่วมกันมนุษย์ได้อย่างดี สารเคมีต่างๆที่ว่าเป็นพิษเป็นภัยกับแมงหรือแมลงชนิดอื่นๆ แมลงสาบเรียกได้ว่าเอาอยู่ การกำจัดแมลงสาบจึงเป็นเรื่องยาก ทั้งแมลงชนิดนี้ยังสร้างภัยได้อีกด้วย เพราะมันสามารถแพร่กระจายโรคกระตุ้นให้คนเกิดอาการหอบหืดหรือบางคนก็แพ้มันได้ บ้านใครที่มีแมลงสาบจึงต้องจัดการให้เด็ดขาด เพื่อพยายามให้ไม่มีแมลงสาบหรือมีให้น้อยที่สุด เพื่อสุขภาพที่ดีของตนเองและผู้ที่อยู่ร่วมด้วย ในอดีตหน้าตาแมลงสาบเป็นอย่างไร ภาพ ประกอบเนื้อหา มีการค้นพบฟอสซิลสัตว์ชนิดหนึ่งในอัมพันธ์ที่ประเทศเมียนมามีอายุราว หนึ่งร้อย ล้านปีก่อนในยุคครีเทเชียสชื่อว่า Manipulator Modificaputis หากดูจากรูปลักษณ์ของมันแล้วมีความเป็นไปได้ว่าเป็น แมลงสาบชนิดหนึ่งในอดีตที่แตกต่างจากแมลงสาบปัจจุบัน จากการศึกษาพบว่าสัตว์ชนิดนี้มีคอยาว ตาโตขายาวปากกว้างมีหัวเป็นรูปสามเหลี่ยมบนคอที่ยาว ดวงตาของมันโตสามารถมองเห็นได้ในที่แสงน้อยหัวของมันเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วคล่องตัว เพื่อให้เหมาะกับการล่าเหยื่อในตอนกลางคืน นอกจากนี้ยังมีขาหน้าที่ยาวและมีหนามสั้นๆปกคลุมเพื่อจับเหยื่อ นักวิทยาศาสตร์ตั้งข้อสังเกตว่า ฟอสซิลแมลงสาบนี้มีลักษณะคล้ายกับตั๊กแตนตำข้าว ซึ่งแมลงสาบกับตั๊กแตนตำข้าวก็มีโครงสร้างของปีกปากและระบบย่อยอาหารคล้ายคลึงกัน การค้นพบสัตว์ชนิดใหม่ในอำพันนี้ ถือเป็นความน่าสนใจอย่างยิ่งในการเชื่อมโยงสัตว์ในอดีตกับสัตว์ในปัจจุบัน แมลงสาบในอดีตอาจจะมีรูปร่างเช่นนี้ก่อนจะปรับเปลี่ยนรูปร่างของตนเองให้เข้ากับยุคสมัยก็เป็นได้